สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง ร่วมโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ ของโรงเรียนโคกมะขามจันเสือสามัคคี อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์วิภาสายรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง เป็นประธานเปิดกิจกรรมเกี่ยวข้าว ตามโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ โดยมีนายบรรจงศักดิ์งามประเสริฐ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง นายสุวิทย์พิรมกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนโคกมะขามจันเสือสามัคคี และผู้บริหารสถานศึกษาในกลุ่มโรงเรียนอำเภอบ้านหมอเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ โดยกิจกรรมครั้งนี้โรงเรียนโคกมะขามจันเสือสามัคคีร่วมกับสำนักงานเทศบาลตำบลตลาดน้อย อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี นำโดยนายประชุมขวัญเมือง นายกเทศมนตรีตำบลตลาดน้อย จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยได้รับความอนุเคราะห์พื้นที่นาสำหรับเก็บเกี่ยว จากนายประชุมขวัญเมือง นายกเทศมนตรีตำบลตลาดน้อย ซึ่งผลผลิตที่ได้ จะได้นำไปสมทบในโครงการอาหารกลางวันของนักเรียน โรงเรียนโคกมะขามจันเสือสามัคคีต่อไป
ผีพรายเล่นที่ไหนดงเอ่ยเอ่ยดงเอ่ยไปชมชะนีผีพรายเล่นที่ไหนดงเอ่
ไปกันเถิดนายเอ่ยไอ้ราพอไปไปหรือไป
ย
พอไปน้องเดินขยิกจิกไข่ตามก้นพี่ชาย